สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ช่วงเช้าค่ะทุกคนคะหลังจากที่เราเนาะ ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะออกไปนะคะในแต่ละเช้านะคะ วันนี้เราไปเดินตลาดจ้ะ หลังจากที่เราใส่บาตรเช้านะคะ เสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็จะ ออกไปตลาดค่ะทุกคนเพื่อที่จะซื้ออาหารการกินนะคะ ก็เป็นคนกินง่ายค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะก็นี่แหละฝีมือของแม่ค้าในการทำอาหารเนาะจำหน่ายขายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการประกอบอาหารนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายนะคะทุกคนค่ะไม่ว่าจะอยากทานแกงเนาะต้มไก่แกงไก่ใส่ฟักหรือว่าจะเป็นน้ำพริก ปลาทอดค่ะมีหมดทุกอย่างเลยจ้ะทุกคนค่ะ ก็ต้องขอบคุณแม่ค้านะคะที่ทำอาหารอร่อยๆมาให้เรารับประทานจ้ะไม่ว่าจะเป็น พวกอาหารสดนะคะ พืชผักสวนครัวต่างๆ ก็มีให้เราแบบ เลือกได้แบบเยอะนะคะ จุใจเลยค่ะ นี่คือตลาดน้อยนะคะ ตลาดน้อยค่ะ เมืองเก่าจ้ะเป็นตลาดน้อยเมืองเก่านะคะ ทุกอย่างไม่ได้ขายแพงเลยจ้ะทุกคนค่ะก็ซื้อได้ค่ะ 20 บาทค่ะ เพื่อนขายถูกมากจริง ๆ ค่ะ เราไม่ต้องไป ทำค่ะทุกคนค่ะอันไหนที่แบบจริง ๆ ตัวเราเองก็ทานไม่เยอะนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นลาบปลาดุกเนาะก็จะมี น้ำพริกนะคะ หรือว่าจะเป็น ขนมค่ะ นางเล็ดหรือว่าพืชผักต่างๆ เนี่ย เราก็สามารถซื้อได้ค่ะ 10 บาท 20 บาทนั่นแหละค่ะ ก็จับจ่าย ซื้อกันค่ะในช่วงเช้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูบดไก่นะคะ ก็จริงๆนี่คือในเมืองนะทุกคนคะในตัวจังหวัดนะ แต่ก็มี ริมทางนะคะที่จะมีอาหารของ กลุ่มชุมชนของเรานะจ๊ะก็จะออกมาจำหน่ายขายกันค่ะในราคาที่บอกว่าไม่แพงค่ะที่เห็นอยู่นี่คือ ถูกมากนะคะทุกคนบางท่านนะไม่รู้จักตลาดน้อยหรอกจ้ะนี่คือ ขายถูกมากจาก10 บาท 20 บาทนะคะ ผักต่างๆนี้ 10 บาทหมดทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะ ก็จะทั้งนะคะเป็นดอกหอมนะคะ ผักกาด ค่ะ ก็จะนี่แหละถูกมากค่ะทุกคนค่ะก็เป็นอะไรที่แบบเราต้องมาจับจ่ายที่ตลาดน้อยเลยจ้ะทุกคนเพราะว่า อาหารอร่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวนึ่งก็จะเป็นข้าวเหนียวใหม่ๆนะคะ ที่เราซื้อมารับประทานนะ ถูกใจค่ะ เราก็เลือกดูเอาเนาะเราชอบแนวไหนเราก็ เลือกสรรในการที่จะต้องหาอาหารรับประทานตามใจผู้บริโภคนั่นแหละจ้ะเดินถูกใจอันไหนเราก็ซื้อไปจ้ะ2 วัน 3 วันเราถึงจะออกมาตลาดแบบนี้ทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนตุนเสบียงอาหารโดยตรงค่ะทุกคนค่ะนี่แหละนี่แหละเจ้าประจำนะคะ เจ้าประจำผักสวนครัวขนมหวาน ทุกอย่างแบบมีครบนะคะ จบที่ตลาดน้อยเมืองเก่าเลยจ้าทุกคนคะ มาเดินดูตลาดจ้าทุกอย่างอาหารหวานนี่10 บาทนะคะทุกคนคะลอดช่องเนี่ยเราชอบมากแล้วเขาทำอร่อยจริงๆนะคะไม่ต้องแบบ เนาะอยากทานอะไรก็ซื้อมาจะซื้อมาแล้วก็ตัวเราเองก็จะเอามาเข้าตู้เย็นไว้นะคะทุกคน เอามาเข้าตู้เย็นไว้เราอยากจะทานตอนไหนเหนื่อยๆจากการทำงานเราก็จะเอามารับประทานนะคะนั่นแหละการเตรียมความพร้อมของตัวเรานะจ๊ะบางทีช่วงเย็นเราไม่ต้องแวะตลาดนะคะทุกคนคะมาแวะตลาดน้อยช่วงเช้าเดี๋ยวนี้ เวลาผ่านไปไวมากค่ะทุกคนก็คือตุนไว้นั่นแหละดีที่สุดนะคะอาหารการกินนะคะ ก็ เราอยากทานอะไรก็ตุนไปนะคะนอกจากอาหารสดเนาะอย่างเช่น